คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงอาจจะมีการปรับขึ้นลงในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมกันได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีที่สุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับนะวันนี้เราจะมาทำการสรุป tier list ตัวละครน่าปั้นนะครับผมนะและก็สามารถใช้ได้ยาวครับผมในส่วนของตัวเกม Blue Archive นะครับนะโดย tier list นี้ครับผมนะจะอัปเดตข้อมูลจนถึงในส่วนของฝั่ง เจ พี ล่าสุดเลยนะครับนะครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปีเลยนะครับนะโดยหลักๆแล้วนะครับผมนะตัวละครที่เอามานะครับผมนะก็จะแบ่งเป็นระดับต่างไปครับผมนะก็คือ tier ศูนย์นะครับ tier ศูนย์นี่ก็คือตัวละครที่เรียกว่าถ้ามีแล้วนะครับผมนะให้ปั้นได้เลยเพราะตัวละครตัวนี้จะมีการใช้งานค่อนข้างจะบ่อยและก็ถี่มากนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวละครเหล่านี้สามารถดันขึ้นห้าดาวได้เลยนะ ต่อมาครับผมนะ tier หนึ่งนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เรียกว่ามีความลักษณะเฉพาะตัวนะครับผมและก็มีความเก่งกาจมากซึ่งตัวละคร tier หนึ่งกับ tier ศูนย์ครับผมก็ประเภทเดียวกันเราสามารถปั้นตัวละครตัวนี้ปลดล็อกขึ้นห้าดาวได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมนะ tier สองนะครับผมนะก็จะเป็นตัวละครที่มีว่ามีความเก่งกาจมากๆถึงระดับหนึ่งแต่ต้องบอกว่าความสามารถค่อนข้างจะกินกันเองหลายๆตัวนะครับนะอย่างเช่นตัวละครครับผมนะอย่างอาคารินะครับผมนะอารุมุสกินะครับผมนะเหล่านี้จะเป็นตัวละครสาย damage โจมตีวงกว้างทั้งนั้นซึ่งแต่ละตัวครับผมนะก็เป็นความสามารถที่เรียกว่าคล้ายๆกันนะบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นทุกตัวเลยก็ได้ครับผมในส่วนของตัวละคร tier สองนะครับนะแต่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความเก่งกาจครับผมและก็ปั้นมาก็ถือว่าคุ้มค่าในส่วนของการใช้งานแน่นอนนะครับในส่วนของข้อมูลส่วนนี้เนี่ย tier หนึ่งกับ tier ศูนย์นะครับผมนะพวกส่วนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีก็คือยิ้มได้แล้วครับผมเพราะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะมีการใช้งานและก็มีการหยิบจับมาใช้งานบ่อยมากนะครับด้วยหลายๆเหตุผลนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลง raid boss หรือการลงด่านทั่วไปหรือการลง arena ก็ตามนะครับอ่ะ ต่อมาครับผมนะ tier สามนะครับผมนะก็คือเป็นตัวละครที่ตกมาจาก tier สองมากกว่านะครับแต่ถามว่าการใช้งานยังถือว่าโหดไหมอยู่นะก็จะเป็นลักษณะประเภทใช้ทดแทนในส่วนของ tier สองมากกว่านะครับนะแล้วขาดตัวละคร tier สองบางตัวนะครับผมนะก็สามารถใช้ตัวละคร tier สามใช้แทนได้นะครับรวมถึงกลางครั้ง tier สามก็จะเป็นตัวสาย support ครับผมเพื่อต่อ combo ต่างๆอย่างเช่นตัวของชินิสึออนเซนนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมนะตัวนี้จะเป็นสาย support ให้กับปาร์ตี้อ่าซึ่งก็เอามาต่อ combo ครับผมนะกับพวกสายของตัว speed attack อย่างเช่นตัวของอิซึนะนะครับผมนะหรือจะเป็นพวกสายแทงทั่วไปนะครับผมนะแทงอย่างเช่นตัวของอ่ะอย่างเช่นตัวของอิโรฮะอย่างนี้นะครับผมพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน tier สี่นะครับผมนะจะเป็นการเรียกว่าใช้เฉพาะทางนะครับผมจะมีการหยิบจับมานานๆทีครั้งนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับนะอย่างเช่นตัวของอ่ะ อย่างเช่นตัวของอ่ะชิซุโกะนะครับผมนะที่จะใช้ในส่วนของ raid boss นะครับผมนะชิโร่คุโระนะครับผมนะป้องกันระบบครับผมไอ้ระเบิดนะครับผมนะลูกบอลนะครับผมนะที่กิ้งมานะครับนะหรือใช้ในส่วนของการรับอ่าลด ลด buff กันละกันนะครับผมนี่จะมาชนนะครับผมพวกเรานะหรือจะเป็นในส่วนของตัว อ่ะ ตัวของมาเรียครับผมนะที่ใช้รักษาสถานะผิดปกติ อ่าที่เล่นในส่วนของเปโรซิล่านะครับเป็นต้นนะครับโดโนกะนะครับผมนะที่เอามาเพิ่มความแม่นยำเวลาเราไปเจอด่านที่ศัตรูมีอัตราการหลบหลีกสูงนะครับนะพวกนี้ก็จะมีการใช้งานขึ้นมานะครับส่วน tier ห้านะครับผมนะตัวส่วนนี้ต้องบอกว่าอ่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมตัวส่วนนี้เลยนะครับนะอ่าทีนี้เรามาดูเหตุผลต่างๆครับผมนะที่ผมให้ตัวละครเหล่านี้ครับผมนะอยู่ใน tier ต่างๆกันแล้วกันนะครับ อ่ะอย่างแรกครับผมนะ tier ศูนย์นะครับผมนะต้องบอกว่าทุกตัวนี่ถือว่าเป็นตัวละครที่เรามีการหยิบจับมาใช้งานบ่อยอยู่แล้วนะครับแต่เผอิญต้องขอเพิ่มเติมแล้วกันนะในส่วนของตัวละครลุงโฮนะครับผมนะหรือโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับตัวละครโฮชิโนะซัมเมอร์เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษหนึ่งก็คือน้องแกเพิ่งเข้ามาผลงานเนี่ยไม่มีเยอะแต่ดูจากความเก่งกาจครับผมและก็ skill ต่างๆของโฮชิโนะซัมเมอร์แล้วนะครับไม่มีทางต่ำกว่า tier หนึ่งแน่นอนนะน่าอยู่ประมาณ tier หนึ่งหรือ tier ศูนย์นะครับดังนั้นตัวละครตัวนี้ผมตั้งความหวังไว้เยอะนะก็เลยจัดไปในส่วนของ tier ศูนย์ไปก่อนเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครมีตัวละครเหล่านี้นะครับผมนะในส่วนของตัวละครอ่า tier ศูนย์นะครับแนะนำนะครับผมนะปลดล็อกขึ้นห้าดาวได้เลยอัพปืนได้เลยนะครับตัวส่วนนี้นะอ่าต่อมานะครับผมนะในส่วนของ tier หนึ่งนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะก็มีตัวละครหลายๆตัวครับผมนะที่พวกเราหยิบจับมาใช้บ่อยนะครับนะพวกนี้ตัวละครเหล่านี้ครับผมนะยังมีการหยิบมาจับมาใช้งานได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ปั้นได้เลยนะในส่วนของตัวละคร tier สองนะครับผมนะก็ค่อนข้างจะมีตัวละครแปลกๆมาเยอะนะครับอย่างเช่นตัวของอ่ะ อ่าฮิฟูมินะครับผมนะฮิฟูมิเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราไม่ค่อยได้ใช้งานใช่ไหมแต่น้องฮิฟูมินะครับผมนะบอกได้เลยว่า Japan หลังจากนี้ไปจะมีการใช้งานฮิฟูมิค่อนข้างจะถี่มากนะครับแต่ต้องบอกว่ารูปแบบการใช้งานเนี่ยก็ต้องดูรูปแบบทีมด้วยนะแต่รับประกันเลยครับผมนะว่าฮิฟูมิเนี่ยจะช่วยในการปั้นเอาตัวรอดในส่วนของปาร์ตี้ได้เยอะนะครับอาริสนะครับผมนะตกมาจาก tier หนึ่งนะครับผมนะเมื่อก่อนอาริสจะอยู่ tier สูงๆนะครับแต่การเข้ามาของบุสกิครับผมนะมาทำงานแทนหน้าที่ในส่วนของอาริสพอสมควรเลยก็เลยตกลงมานะครับ ตัวของโคทามะนะครับผมนะกับเซเลน่าตัวละครสองตัวนี้เอาแค่สามดาวก็พอแล้วนะครับนะแล้วก็อัพเย็กเต็มนะครับผมเพราะว่า อ่าแต่ได้อัพดาวเต็มก็ได้ตรงส่วนนี้แล้วแต่นะครับผมน่าจะดันห้าดาวโคทามะนะครับแต่ปกติใช้แค่สามดาวก็พอแล้วนะ อ่ะมีตัวละครหลายตัวนะครับผมนะที่ถือว่าเก่งๆทั้งนั้นนะครับผมนะแล้วก็มีการตัวละครเหล่า tier สองเนี่ยมักจะเป็นตัวละครที่มีการใช้งานบ่อยในการลง raid boss นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตัวละครเหล่านี้ขึ้นมานะครับผมนะก็บอกได้เลยว่ามีการใช้งานได้ถี่พอสมควรระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ tier สามนะครับผมนะก็จะเป็นตัวละครที่เอาไว้แทนนะครับผมในส่วนของ tier สองอย่างที่เราเคยกล่าวมาก่อนหน้านี้ ซึ่งหลาย ๆ ตัวครับผมก็จะมีความโดดเด่นนะในเรื่องของการใช้งานด้วยครับอย่างตัวของเซนิก้านะครับผมนะ target เดี่ยว damage ยังแรงนะครับนะอ่าโฮชิโร่ซัมเมอร์นะครับไอ้มาชิโร่ซัมเมอร์นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ damage สีฟ้า และก็เพิ่มความแม่นยำให้กับปาร์ตี้นะครับโนโนมินะครับผมร่างธรรมดาก็เป็นตัวเคลียร์วงกว้างครับผมสีเหลืองนะครับใครที่ขาดตัวเคลียร์วงกว้างสีเหลืองโนโนมิช่วยงานได้เยอะมากนะจีเซนะครับผมนะใครขาด damage สีฟ้าใส่ เอ โอ อี ครับผมนะจีเซเป็นทางเลือกที่ดีมากๆตามมาด้วยนะครับนะ อ่ะ ในส่วนของเชโน่นะครับผมนะรถถังนะครับผมนะออนเซนก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะตัวแท้งสาย damage สีแดงนะครับฮาเละครับผมนะตัวช่วยป้องกันนะครับผมเอาไว้รับมือโนโดกะนะครับผมนะใน arena ได้ดีมากอ่ะสายะชุดรับรองนะครับผมนะเชเซตนะครับผมนะเชเซต ก็ถือว่าเอามาแก้ทางแก้เกมได้ดีนะครับนะฟูบุกิครับผมนะบอสคอนนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวละคร tier สามนะครับผมในนี้มีหลายตัวนะครับผมนะที่น่าสนใจนะครับนะเราก็ลองมองดูได้เลยนะครับส่วนตัวละคร tier สี่นะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปครับผมนะว่านานๆทีจะได้ใช้นะครับแต่ก็ถือว่ามีการความสำคัญถึงระดับหนึ่งนะดังนั้น tier สี่ tier ห้าตรงส่วนนี้เราไม่ค่อยต้องสนใจอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับให้ความสำคัญครับผมก็คือ tier ศูนย์กับ tier หนึ่งครับผมอ่าตรงส่วนนี้เราสามารถจัดเต็มได้เลยนะมีปุ๊บจัดหนักได้เลยปลดดาวได้ใส่ของได้นะครับผมปั้นจริงๆจังๆได้เลยนะครับส่วนตัวละคร tier สองนะครับผมนะเราก็ค่อยๆดูตามความเหมาะสมไปเรื่อยเพราะว่าตัวละคร tier สองส่วนใหญ่มักจะมีความสามารถที่กินกันหรือคล้ายๆกันพอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้าจะปั้นตัวไหนก็ศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะแต่รับประกันได้เลยว่าตัวละคร tier สองทุกตัวเก่งๆทั้งนั้นนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปทีครับผม tier สามก็แค่แทนในส่วนของตัวละคร tier สองนะครับดังนั้นเนี่ยให้ศึกษาครับผมข้อมูลในส่วนของตัวละคร tier สองกับ tier สามเพิ่มเติมมาละกันนะอ่าแต่รับประกันครับผมตัวละครเหล่านี้ใช้งานได้บ่อยแน่นอนโดยเฉพาะ tier สองครับผมนะเดี๋ยวน้อยก็ปลดล็อกปืนมาก็ถือว่าโอเคแล้วถึงดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะข้อมูลก็ประมาณเท่านี้ครับผมนะในส่วนของแนวทางนะครับผมนะการเลือกปั้นตัวละครนะครับผมนะที่จะเข้ามานะครับนะใครที่กำลังสับสนว่าตอนนี้เราควรจะปั้นตัวละครตัวไหนนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็มาสรุปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครที่เราจะ ให้ดูครับผมหลักๆก็น่าจะประมาณ tier ศูนย์ถึง tier สามแค่นี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็เก็บเก็บไว้ก่อนรอจังหวะปั้นขึ้นมากันละกัน เอาละครับผมก็คงจะมาอธิบายเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของแนวทางการเลือกปั้นตัวละครนะครับผมนะ อ่าแต่ถ้าเกิดใครอยากดูเหตุผลข้อมูลสรุปได้ครับผมนะลิงก์เต็มๆอยู่ข้างล่างคลิปนะครับนะอยากดูเหตุผลครับผมว่าตัวละครตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับนะก็สามารถมาดูคลิปครับผมเต็มๆข้างล่างได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการสรุปสั้นๆนะวันนี้ผมฮอสปีแคทขอตัวลาไปก่อนพบกันนะครับผมนะคลิปถัดไปนะครับจะเป็นการสรุปผลในส่วนของอารีนาแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ